รีวิวงานติดตั้งหน้าร้านวันนี้ครับ หลังคาเคลลี่บอยรุ่นซีรีส์ห้า ใส่กับกระบะ Toyota Revo Cab คันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นงานบิ้วใหม่ครับทำสีติดฟิล์มเก็บรายละเอียดงานให้ใหม่ มีกุญแจล็อก ล็อกคลายล็อกเดี๋ยวพาชมภายในครับ ผ้าภายในใหม่
คนหนึ่งถ่ายรูปอีกคนถ่ายวิดีโอ
ลูกค้าสนใจก็ติดต่อสั่งทำได้นะครับ ร้านบุญชัยการช่าง เคลลี่บอยราคาถูกรังสิต หลังคาเคลลี่บอยมือหนึ่งมือสองทุกรุ่น